สวัสดีค่ะ มื้อนี้ประกอบชุดนั่งขับรถไถเดินตามหรือว่าฮ่องเต้นะคะฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ อันนี้ประกอบไปรอลูกค้านะคะ จะมารับเองที่บ้านนะคะ ประกอบเรียบร้อยหนึ่งชุดก็จะมีสลักไปให้หนึ่งโตเลยค่ะ เพลาเป็นดุมลูกปืนจ้า เพลามาตรฐานอย่างดีเลยค่ะ รับประกันความแข็งแรง ร้อยกิโลจะนั่งลงไปรับได้ค่ะ ค่ะข้อดีกะจะมี อันนี้จะเรียกว่าเป็น เป็นได้ทั้งเอวแข็งและเอวอ่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าพี่น้องอยากให้เป็นเอวแข็งคือตะรุ่นเก่าพี่น้องนะคะ ขันน็อตตัวนี้ลงให้แน่นเลยนะคะ ถ้าจะให้เป็นเอวแข็งนะ ขันน็อตตรงเอวอ่อนลงให้มันแน่นค่ะ แน่นแล้วมันจะยึดเป็นแข็งเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะหมุนได้รอบ คันเอาขันตัวนี้ลงให้มันแน่นแล้วมันก็จะเป็นเอวแข็งแล้วก็สลัก สลักให้ใส่ ให้ใส่สลักตัวเก่านะคะ ตัวเก่าที่พี่น้องใส่อยู่กับรถไถเดินตามของท่านเป็นประจำนั่นละ ให้ใส่สลักตัวนั้นนะคะ เพราะว่าตัวข้อนี่มันจะหมุนได้ เพราะว่าเอวแข็งน่ะ มันต้องต้องให้ข้อดิ้นได้นะคะ ถ้าเอวเอวอ่อนต้องล็อกข้อไว้ให้มันแน่นบ่ให้ดิ้นได้นะคะ ให้ไปดิ้นช่วงของเอวอ่อนอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นเอวแข็งนะจะล็อกตรงเอวอ่อนไว้ ให้ข้อดิ้นได้นะคะ หลักการมีซ้ำนั่นจ้ะค่ะก็ประมาณนี้ ถ้าจะให้เป็นเอวอ่อนบางนี้อย่าขันลงแน่นเด้อพี่น้อง มันสิบ่อ่อนให้เจ้าเด้นี่ ตรงนี้นะ เวลาใส่งานเขาเอาจระบีใส่เอาเด้อ ท่าเอาเนาะค่ะ ท่าไว้ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย หลังพิงที่จริงจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ ตอนที่ทำน่ะ อยากให้มันแล้วก็เลยเอาสีฟ้าพ่นไปเลยนะคะ มันจะมีบ่กี่ตัวดอก มีสาม สาม สามตัว สามตัวนี่แหละค่ะ ที่จะได้หลังพิงสีฟ้าแบบนี้ เพราะว่ามีสีใดเขาก็จับใส่เลยที่จริงแล้วมันจะเป็นสีเขียวหมดนะคะ ของที่นั่ง พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้นาดำ ดำนา กะ มีพี่น้องเพิ่นมารับอยู่บ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นของพี่น้องมาจากอุดร อำเภอหยังเปล่า หึ อำเภอเมืองนะคะ เขามารับเองนะคะ หรือว่าพี่น้องสนใจอยากจะให้ ส่งให้ ก็ไม่มีปัญหาเด้อนะคะ ส่งทาง บริษัทขนส่งเอกชนนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะบ่ว่าสิเป็นทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สอง หรือว่าจะเป็น ทาง เฟซบุ๊ก คนเฝ้าไร่ ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่หรือว่าจะเป็นเพจคนเฝ้าไร่ ทักมาถามได้เนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ก็ตัวเดียวกันกับเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สอง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่กันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ